ไม่รู้นะห่วงเมื่อวานโยมผ่านมากี่เรื่อง แล้ววันนี้จะเจออีกกี่เรื่อง จะวันนี้พรุ่งนี้ปีนี้ปีหน้า จะเจออีกสักกี่เรื่องก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเหนื่อย เหนื่อยเยอะเหนื่อยมาก ก็คงขอเป็นกำลังใจ ให้กันและกันไปนะโยม นะเช้านี้ขอให้เป็นพร สิ่งใดๆที่ท่านทั้งหลายได้ทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงดูบิดามารดาไม่เคยทิ้งพ่อแม่เลย ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงดูลูกหลาน ด้วยการเสริมใส่สติปัญญา ให้พอๆกับอาหารเสื้อผ้า และเงินทองที่ให้ลูกหลาน เลี้ยงดูเขาอย่างรับผิดชอบก็เป็นบุญแล้ว อนุโมทนาบุญให้เป็นพร สำหรับท่านที่ใส่ใจ ในการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย ขอให้พรเป็นพร กับทุกๆคนที่ตั้งใจ